ละครเอ่อผีผีนะเป็นละครผีสนุกสนานค่ะ ชื่อเรื่องว่าสองรักสองวิญญาณค่ะ
อืม สำหรับละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับกับการเป็นผู้จัดด้วย
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่สุด เหมือนแบบ
ช่วยช่วยพิมพ์ด้วย
ล้นพิมพ์แบบว่าสั่นไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
ปกติพูดเก่งครับ พอเป็นผู้จัดเงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าโดนโดน
นวดนวดนวด ปกติเราเป็นนักแสดงใช่ไหมคะเราก็รับผิดชอบตัวเองอย่างเดียวตื่นเช้านัดกี่โมงเราก็มาให้ตรงเวลาแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบกว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันแบบต้องเตรียมหลายอย่างมากอะไรเงี้ย
เรื่องนี้ก็จะมีผมว่ามีหลายรสชาตินะครับ จะมีทั้งทั้งตลกนะ comedy มีทั้งแบบดราม่าก็มีเรื่องราวความสนุกสนานที่เกิดขึ้นมีมีย้อนยุคด้วยนิดนึงให้ได้ให้ได้ชม แล้วก็ผมว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคู่รักต่างวัยต่างอดีตกันกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่สำคัญเราเราได้ นักแสดงที่ ที่
ต้องตรง character
ตรงตรง character แล้วก็ตรงใจมากหมดเลย
ค่ะ
อืม
ครับ
ก็พออ่านบทนี่คือ ติดใจเลยอะค่ะ แล้วแบบคืออ่านแล้วไม่วางอะค่ะ คือเห็นแล้วแบบ มันจะเป็นลักษณะผีแบบน่ารักน่ารักแล้วก็แบบ ขำอะ <laughs> คือตัว character ของแคทเองจะต้องจะต้องเป็น ว่าง่ายๆว่าเมียดุ <laughs> แล้วสามีนี่คือจะแบบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตามล่าหาสามีตั้งแต่ ก่อนตายแล้วก็เป็นผีก็ยังตามล่าหาสามีเหมือนเดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเจ้าเสน่ห์ได้ไหม
<laughs> เจ้าชู้
ไม่ได้ไม่ได้เจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ไม่ไม่เคยเล่นเลยนะครับเอ่อนี่เป็นละครผีเรื่องแรกในชีวิต
อ๋อเจ้า
นะครับ ที่ต้องเล่นเป็นคนแบบเป็นผีเป็นวิญญาณนะครับ แล้วก็ต้องมาเจอกับ ไอ้จืด
ไอจืด
จืดและ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่มีชีวิตนะครับนะฮะตรง
ชืด
ผมชื่อวัดนะครับ
ไปตรงมาทำงานนะครับ ปกติความสนุกก็คือพาเขาเนี่ย ไปเฮฮาไปพบปะในสิ่งที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน
สิงร่าง
อืม
ความความความสนุกที่เราจะได้เห็นคือมันจะครบรสมากในสังคมที่เราจะเคยเจอเนี่ย
ครับ
นะครับ และมันก็จะย้อนเวลามีเรื่องของเวลาด้วย มีเรื่องของเอ่อ เอ่อความรู้สึกต่างๆนะฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้มีเรื่องครอบครัวด้วยนะครับ
ใช่
รักด้วยนะครับโรแมนติกดราม่า ผีอีกโอ้โห
มีแง่คิดด้วยนะมีแง่
มีแง่คิดดูแล้วจะแบบนำไปคิดแล้วไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอน
แล้วก็จะลุ้นหนวดพี่แท่งทั้งเรื่องนะคะ
จริงๆบทก็ ค่อนข้างจะตรงกับตัวนะครับผมแต่ว่ามันจะมียากนิดนึงก็คือตอนที่ ผีสัญญาหรือพี่แท่งเนี่ยครับมาเข้าสิงก็ต้องพยายามเล่นให้เจ้าชู้เหมือนเหมือนที่พี่แท่งเป็น
ซึ่งตรงข้ามกับตัวจริงเลย
ตรงข้าม
ลำบากแล้วลำบากครับ
พยายามพยายามนะครับผมก็ ต้องขอบคุณของทางพิมพ์แล้วก็กัปตันด้วยนะครับผมพี่กัปตันที่ที่เลือกมานะครับผมก็ถือว่าเป็นงานแรกที่มาร่วมงานกับทาง exact ด้วยก็ตื่นเต้นมากครับ
จริงๆแล้วที่ที่ได้เล่นรู้สึกอยากเล่นเพราะว่าเริ่มจากพี่พิมพ์ก็เป็นผู้จัดด้วยแล้วก็พี่กัปตันพ่วงกับมีพี่แท่งอีกคือทุกคนดูเป็นแบบคนที่คุ้นเคยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าคงแบบสนุกสนานเวลาตอนถ่ายทำตอนเล่น
สองรักสองวิญญาณครับ ก็เอ่อเป็นการตั้งใจทำงานของกัปตันภูทะเนศน้องชายที่รัก และน้องสาวสุดที่รักของผมนะครับ พิมมาดานะครับ หลังจากที่ได้ติดตามชมการแสดงของเขาทั้งคู่มาอย่างยาวนาน
มาอย่างยาวนาน
ครับผม
ไม่นานขนาดนั้นค่ะ
โกรธกัน
เป็นการ
ตั้งแต่เป็นนัก
เลยหรือเปล่า
ข้ามมาในฐานะผู้จัดและผู้กำกับนะครับ
ร้อง
ก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับ ที่รักทั้งคู่นะครับ รวมถึงพวกเราด้วยสี่คน
ครับ
แฟนๆนะครับ ได้เห็นบทบาทใหม่เรื่องราวใหม่ๆ พยายามคิดพยายามสร้าง พยายามทุ่มทุนเต็มที่ร้อนแค่ไหนก็ไม่บ่น
ค่ะ
เหรอ
ครับ
เหรอ
ก็ติดตามด้วยนะครับสองรักสองวิญญาณนะครับ สุดฝีมือแน่นอนและสนุกแน่ๆครับนะฮะ
ค่ะ